สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเบนนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อชมพู่นะคะ พวกเราเรียนสาขาเทคโนโลยีการอาหารค่ะ
และคณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมเกษตรค่ะ
พี่มาเรียนสาขานี้เพราะว่าเกิดจากความสงสัยของพี่เองค่ะ เพราะว่าพี่เห็นอาหารที่อยู่ได้นานขึ้น พี่ก็เลย search ว่าเราควรทำยังไงถึงจะมีอาหารที่นานขึ้น ก็เลยเลือกที่จะมาเรียนสาขานี้ค่ะ
ก็เกี่ยวกับเทคโนโลยีการแปรรูปอาหารนะคะ
คิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ
แล้วก็เกี่ยวกับคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆค่ะ พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆด้วยค่ะ
ก็ยากนะคะ แต่ว่าก็มีความสนุกดีค่ะ มีความสนุกในตัว มีการทดลองลุกลุกเดินสบายค่ะ <laughs> งานไม่เยอะค่ะ เรียนสนุกมากค่ะ เพื่อนก็ friendly ด้วยกัน มีความมีความช่วยเหลือกันตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าเราต้องทำงานกันเป็นกลุ่มเป็นเป็นกลุ่มกันนะคะ
ก็อยากทำงานเกี่ยวกับโรงงานทางด้าน คิว ซี คิว เอ อะไรประมาณนี้อะค่ะ
ก็พี่ก็อยากทำงานเป็น พี แอนด์ ดี นะคะ แบบเป็นนักผลิตภัณฑ์ เป็นนักผลิตภัณฑ์อาหารในรูปแบบใหม่ๆขึ้นมาค่ะ ก็มีความช่วยเหลือกันทั้งด้านหลายๆอย่าง ช่วยเหลือกันในเรื่องต้องทำแลบต้องทำงานด้วยกันร่วมกัน แล้วก็อาจารย์ก็จะมีทางด้านแนะนำ <laughs> แล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับนิสิตค่ะ ที่มีปัญหาทางด้านการเรียนได้ดีมากเลยค่ะ
อาจารย์ก็ช่วยช่วยแนะนำเรื่องที่เราไม่รู้แบบเกี่ยวกับที่เราสงสัยอะไรเราก็ถามอาจารย์ได้นะคะ
ก็อยากให้น้องๆมาศึกษาด้วยตัวเองดูก่อนนะคะ ว่าสนใจหรือเปล่า ศึกษาดีๆค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเข้ามาเรียนแล้วอาจจะมีความชอบหรือไม่ชอบก็ค่อยตัดสินใจอีกทีนึงนะคะ พี่จะรอน้องๆมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกพี่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ